ว้าว มาครับเพื่อนๆ ผัดกะเพรากันครับผม ผัดกะเพราจวดจ้าดเลยครับผมจวดจ้าดจวดจ้าด
เอาครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาทำผัดกะเพรานะครับผมเป็นผัดกะเพรา หมูกี้หรือว่าหมูสามชั้นนั่นเองครับผมเป็นหมูที่เราเลี้ยงนะครับผม อ่านี่ก็มีคนซื้อมาฝากนะครับผมก็เลยผมวันนี้จะมาผัดกะเพราครับผม ผัดป่าผัดป่า ผัดกะเพราป่า นี่ครับผมตอนนี้เราก็ต้องเจียวครับผม
ตัวเจ๊ ความอร่อยอ้อมเฮ้ย
พริกให้มันเข้าที่เข้าทางครับผม
ตู้
สุดยอดกลิ่นฉุนไม่ต้องพูดถึงครับผมไอสามบ้านสี่บ้านเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับเขาเรียกว่าความอร่อยครับ ความอร่อยครับความอร่อยต้องฉุนมากครับยิ่งฉุนมากก็ยิ่งอร่อยครับผม
ตู้ ตัวจัด
<laughs> ไม่ใช่แล้วชมตัวเองนะครับผมชมตัวเองไปในตัว
โอ้ยแสบจมูกเลย
ดูครับผมกลิ่นฉุนนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ฉุนมากครับผัดพริกครับฉุนมากเพราะว่าผมตั้งให้กระทะแบบว่าให้ ให้ร้อนจัดครับผมกระทะให้ร้อนจัดแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยมันจะฉุนมากครับผมอ่านี่ครับผมก็จะเอาหมูที่ตรงส่วนที่ว่ามันมีมันนะครับผมอ่าหนังติดมันนะฮะอ่าเอาลงมาเจียวครับผมลงมาเจียวผมจะใส่น้ำมันน้ำมันน้อยครับผมเวลาผมผัดอะไรผมจะใส่น้ำมันพืชน้อยมาก
โอ้ย
นี่ครับเพราะหมูนี่ครับเขาจะมีมันในตัวของเขาอยู่แล้วเราไม่ต้องไปใส่มันให้มันมากครับผมเพราะว่าไขมันไขมันของหมูเนี่ยเป็นไขมันที่ดีครับผม อ่ามนุษย์เราสามารถละลายไขมันของอ่า
อะไรเนี่ย
หมูได้ครับผมหมูมันมีประโยชน์นะครับผมไขมันหมู ครับผมมันสามารถย่อยสลายได้ครับผมถ้ามันเป็นน้ำมันพืชนี่มันก็ย่อยสลายได้ครับแต่มันก็ยากกว่าน้ำมันหมูครับแต่น้ำมันหมูมันจะย่อยย่อยสลายง่ายมากกว่าครับผมนี่ครับนี่เราก็เตรียมเนื้อที่เราหั่นติดอ่า มันนั่นแหละครับผมมาผัดเป็นรอบที่สองครับผมเพราะว่าพอที่จะมีน้ำมันออกมาแล้วครับนั่นครับผม เพื่อที่จะไม่ให้ติดกระทะมากครับผมนี่ครับหน้าตาก็ประมาณนี้ครับเราก็ผัดไปเรื่อยๆก่อนครับผัดไปเรื่อยๆครับอืม ก็นี่ครับผัดไปครับผมไฟมันไม่แรงครับผมไฟไม่แรงเราจะทำแบบแบบ ยังไงอ่ะเขาเรียกว่า ผัดแบบเขย่าแบบแบบนั่นมันไม่ได้ครับผม เพราะว่าไฟมันไม่แรงมันไม่ได้ดั่งใจเราครับผม ใจเรามันร้อนกว่าไฟแต่ว่าไฟมันไม่ได้ครับไฟใกล้จะหมดครับผมไฟแก๊สเป็นแค่แก๊สปิกนิกครับผม มันเร่งได้แค่นั้นเองครับผม และอีกอย่างแก๊สใกล้จะหมดแล้วด้วยครับ <laughs> นี่ครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆมายิ่งผัดยิ่งฉุนครับผมยิ่งฉุนมากๆครับฉุนมากๆโอ้โห นี่ครับนี่ครับมันต้องนี่ดึงดึงกระทะนิดนึงใส่ลีลานิดนึงครับผมมันจะดึงกระทะได้อยู่ครับผมเพราะว่า มันไม่มากครับผมถ้ามากกว่านี้มันไม่ได้ครับ นี่ครับกระทะมันถ้าเป็นกระทะอีกแบบหนึ่งนะครับผมมันจะมันจะง่ายในการอ่าในการทำอาหารครับผมเป็นกระทะของคนจีนนะฮะแบบใบกลมๆกลมๆอ่ะลึกๆอ่ะอ่าแต่นี้ก็ดึงได้ครับนี่ดึงได้เหมือนกันเราก็ดึงได้ ตามอัตภาพครับผมแต่ว่ามีของเยอะมากอะไรก็ดึงดึงกระทะไม่ได้ ถ้าอย่างนี้เล็กน้อยดึงเราดึงได้เดี๋ยวสามารถดึงกระทะได้มันก็ทำลำบากนิดนึงครับมันทำอยู่ในแบบว่าสถานที่มันคับแคบครับผมมันก็เลยทำยากครับผมใส่ลงไปครับ อ่าน้ำปรุงน้ำปลาครับเติมลงไปครับผม อ่าครับผมแล้วก็ทีนี้ถึงขั้นตอนที่ต้องมาปรุงรสแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับใส่น้ำปลาใส่ลงไปนิดๆหน่อยๆไม่ใช่น้ำปลาเป็นซีอิ๊วนะครับผมเป็นซีอิ๊วขาว อ่านะครับผมไปก็ใส่ผงชูรสครับผมชูรส ใส่มากอร่อยมากครับผมใส่น้อยอร่อยน้อย ยิ่งใส่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อยเท่านั้นครับผมนี่ครับผมใส่ลงไปสองช้อนไปเลยช้อนชามครับผมนี่ครับประมาณนี้ครับ อูมามิครับผมใส่ใส่เท่าไหร่ก็อร่อยเท่านั้นครับผม ต้องขอโทษขออภัยที่คุณไม่ทานด้วยนะครับผมสำหรับผมเป็นคนที่ทานอ่าผงชูรสเมื่อว่าอะไรผมเป็นคนที่กินรสจัดนะครับผมทำอาหารทำรสจัดไว้ก่อนครับผม พริกนี่คือคือขาดขาดไม่ได้เลยครับผมนี่แล้วก็ต้องมา คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงครับผม ก็ ส่วนมากก็จะทำกินเองทุกอย่างครับผมนี่ใส่ลงไปครับผมน้ำมันหอยใส่น้อยไม่ต้องใส่เยอะครับผมใส่เยอะมันเปลืองครับผมอ่าใส่อย่างอื่นดีกว่า เพราะน้ำมันหอยเราใส่นิดหน่อยครับ พอให้มันได้กลิ่นนิดๆหน่อยๆโอเคแล้วครับผม นี่ครับผมแล้วก็มาคลุกเคล้าโคเลโคเลโคเลให้เข้ากันครับโบบาโบบาโบบาโอ้โหแต่กินก็ยังฉุนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ นะครับผมนี่ครับ แต่ว่าใส่น้ำลงไปมันก็ยังอ่าทุเลากลิ่นฉุนอ่าลงมาได้บ้างครับผมโอ้โหตอนช่วงมันได้ใส่น้ำนี่ สุดยอดมากครับผมนะชิมปรุงรสกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงอือหือ ค่อนข้างที่แบบ รสชาติแบบโอเคครับผมรสชาติโอเครสชาติอร่อยครับผมอร่อยผมนะครับผมแต่สำหรับคนอื่นคนเรามันมีหลายลิ้นครับผม ผมบางคนก็ชอบแบบ อ่าแบบเผ็ดมากเค็มมากอะไรมั่งแต่ส่วนผมเนี่ยเป็นคนกินรสจัดครับผม เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะครับผมกินได้หมดครับผมอ่าผมเป็นคนกินรสจัดครับผมนี่ครับผม คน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 ไปครับเพื่อนๆนี่ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างก็เตรียมไว้แล้วนะครับผมนี่ครับผมกะเพรานะครับผมกะเพรานี่เตรียมไว้อย่างแบบโอ้โหกะเพราหนึ่งสวนครับผมเก็บมาหมดครับต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งไม่พอนะครับผมเก็บมาสองสามต้นเลยครับผมนี่กะเพราโคตรกะเพราครับผมเขาเรียกว่าโคตร โคตรผัดกะเพราครับผมเป็นผัดกะเพราที่แบบ มหึมา อ่าก็บอกว่าหมูน้อยกว่ากะเพราครับผม <laughs> นี่ก็ถึงเรียกว่าผัดกะเพราของแท้ครับผม <laughs> ผัดกะเพราหมูครับผม <laughs> ของแท้ <laughs> หมูจะน้อยกว่ากะเพราครับผม <laughs> ดูเอาครับเพื่อนๆแต่อย่าว่าไปนะครับผมอ่าดูครับดู อืมครับกะเพรามันก็เยอะจริงครับพอเวลาโดนไฟลงไปมันจะยุบลงไปเรื่อยๆครับผมอ่าผมจะผัดให้มันจนยุบกะเพราจนยุบลงไปครับรสชาติกลิ่น การที่ที่เอากะเพรามาใส่นะครับ เรามัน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 เลือกไม่ได้นะครับกะเพราที่จะมีกลิ่นฉุนมากคือกะเพราที่ยังไม่ออกดอกนะครับผมจะได้ให้กลิ่นฉุนมากกว่าครับผมเพราะกะเพราอ่ะถ้าออกดอกแล้วจะให้ให้กลิ่นฉุนน้อยครับผมนี่คือเป็นเกร็ดสาระเล็กๆน้อยๆครับการทำอาหารครับผมของผมก็ทั้งดอกมีดอกด้วยทั้งไม่มีดอกด้วยครับมันก็กลิ่นรสชาติโอเคเลยครับผมอ่าอร่อยแน่นอนครับผมนี่ครับยังครับผมยังยังไม่พอนะครับผมต้องผัดอีกครับผม ผัดให้มันยุบกว่านี้ครับผมเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าผมชอบแบบว่ากะเพราให้มันยุบๆครับผมมันจะได้รับประทานง่ายนิดนึงเพราะว่าอ่าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ยุบ รู้สึกว่าเราก็ มันมันยังไงอ่ะ คือมันชอบเหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่าให้ให้กะเพรามันต้องนั่นก่อนอ่านี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆนี่นี่นี่กะเพรายุบเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆน่าทานไหมครับครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมคลิป ทุกอ่านั่นมาแล้วก็กดไลค์กด คอมเมนต์ให้ขอบคุณมากครับ